ครับวันนี้ก็จะพาพี่น้อง เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของ ศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็นำพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์อีก แห่งหนึ่งนะครับแห่ง ภาคอีสานนะครับก็คือวัดป่าภูสว่างแสงธรรมนะครับ ที่จังหวัด อุดรธานีอำเภอนายูงนะครับผม นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่ คนก็ไม่ค่อยได้มานะครับคนส่วนมากก็ไม่ไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับผม ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนนะครับแกะเป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับ ครับผม ความสูงก็ประมาณ น่าจะ ห้าเมตรได้นะครับ ห้าหกเมตรประมาณนี้นะครับ ประมาณ ห้าหก เมตรนะครับเป็นไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนแกะนะครับ จากช่างทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แกะมา เป็นปางเปิดโลก บิดประดิษฐานไว้ที่วัด ภูสว่างแสงธรรมนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอยาก เข้ามากราบไหว้ ก็เชิญได้นะครับ วัดป่าภูสว่างแสงธรรมนะครับที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับผม <coughs> เป็นไม้ตะเคียนเก่าแก่นะครับ ไม้ตะเคียนเก่าแก่ที่ ไม้ตะเคียนต้นนี้อยู่ ใต้น้ำนะครับคือคือจมอยู่ใต้น้ำนะครับ มาหลาย น่าจะหลายร้อยปีแล้วมั้งครับ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็นิมิต นิมิตนะครับได้เข้าฝันหรือว่านิมิต ว่า ให้ไปเอานำไม้ตะเคียนขึ้นจากน้ำนะครับ ก็ไปก็ไปเจอจริงๆนะครับก็ ก็ได้ นำมาให้ช่างแกะเป็น พระปางเปิดโลกนะครับ ปางเปิดโลกครับความสูงก็ประมาณหกเมตรนะครับ ห้าหกเมตรนะครับ ไม้ตะเคียนนะครับ เปิดโลก
กราบลา
ครับ เป็นพระบาท แกะได้สวยงามครับ
เคยเห็นอะไร
เป็น
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นไม้ตะเคียนนะครับ เป็นรูป พระพรหมหรือเปล่าพระพรหมสี ตะเคียนแกะ องค์นี้ก็ไม้ตะเคียนเหมือนกันนะครับ แกะโดยช่างทาง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม อันนี้เป็น ปางอะไรปางอุ้มบาตรว่าเป็นเทวดาอุ้มบาตรหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับแกะโดย ช่าง สิบหมู่นะครับช่างสิบหมู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับทั้งสามองค์นะครับ ผม เคียนทั้งสามองค์ สวยงามมากครับแกะให้สวยสดงดงาม ครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาอยาก มากราบไหว้นะบูชาก็เชิญได้นะครับวัดป่าภูสว่างแสงธรรม อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ สถานที่ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นวัดที่อยู่ บริเวณ อยู่ติดกับภูเขานะครับอยู่ติดกับเขานะครับ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศ เหมาะสำหรับการ ปฏิบัติภาวนานะครับ ท่านใดที่ชอบความสงบก็เชิญได้นะครับผม ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ